สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ 23 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของร้านพี่ญาคนรุมนะครับ ช่วงเช้าๆเวลา 7 นาฬิกา ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนร้านนะครับร้านค้านะครับ
นี่แอบถ่ายด้วย
วางแนวใหม่นะครับ
พ่อค้ากำลังคึกคักยอยักษ์กำลังเที่ยวใหญ่
ทางเดินสบายๆนะครับ
วันนี้ฮวงจุ้ยดีทุกร้าน แต่เช้าเลย
ร้านแรกนะครับ เป็นร้านข้าวหมกไก่ทอดนะครับ แล้วก็เป็น ไก่กอและ ปลาทอดนะครับ ปลาทอดขมิ้น แล้วก็เป็น ถัดมาจะเป็นขนมเต้าซ้อนะครับ
แล้วซอกำลังจะเริ่มทำ
พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะมาถึงกัน มาเป็นร้านหมูกรอบ
กรอบจ้าวันนี้มีคากินะคะ
มีคลากรี
เยอรมัน
แล้วพรุ่งนี้มีไหม พรุ่งนี้มีไหม
พรุ่งนี้
วันนี้ไม่กล้ารับปากถ้าไม่โดนเหมาก่อน
<laughs> วันนี้มีแต่พรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจอ๋อ ร้านลูกชิ้นทำเอง
หมูเยอรมัน
เกี๊ยวหมูเด้งครับเกี๊ยวหมูเด้ง
บาทเลยจ้า ชิ้นใหญ่ๆ10 บาทเลยจ้า
ถัดมาเป็นร้านปอเปี๊ยะสดนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะมาถึงกันก็ เริ่มทำเตรียมต้อนรับให้กับลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็น ร้าน เค้กโบราณนะครับยังไม่มานะครับ ยังมาไม่ถึง ถัดมาจะเป็น ร้านต้มโคล้งนะครับ แล้วก็ร้านขนมสาลี่นะครับ กำลังปั้นกันเลยนะครับ น้ำส้ม KN นะครับ บังยมโรตีสายไหม สุดติงกระดิ่งแมว อันนี้เป็นช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ7 โมงเช้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่งจะเริ่มมากันนะครับ อันนี้เราจะปรับเปลี่ยนนะครับจะเป็น ช่วงกลางนี่จะเป็น ที่เก้าอี้นะครับเก้าอี้ไม้หินอ่อนนะครับ ให้ลูกค้าได้นั่งทานกันสบายๆนะครับ เราก็จะย้ายแม่ค้ามาแบบทำเป็นทางเดินยิงยาวเข้าไปในโกดังเลยนะครับร้านค้า นะครับ ผัดไทย หมูแดดเดียว จ้อปลูนะครับ แล้วก็ หมูแผ่น แคบหมู โค้ก วุ้นนะครับ ครีมฮอนนะครับครีมฮอน ก๋วยเตี๋ยวเรือ15 บาท กาแฟบัง วันนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ23 24ร้านขนมบ้าบิ่นมะพร้าวหอมนะครับ เจ้าดังนะครับก็มา ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ ใครว่างก็ เข้ามากันได้เลยนะครับวัน เสาร์ที่23แล้วก็อาทิตย์ที่24นะครับ ร้านปลาทอดพี่ป๋องนะครับ ร้านน้ำวุ้นมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นโซนในโกดังนะครับก็ร้านค้าจะเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ ยิงยาวเข้าไปนู่นครับเพราะว่าทางโกดังพี่ญาคนรุมนะครับ ด้านหน้าจะมีเปิดประตูแล้วนะครับด้านหน้า
ใครเนี่ยว่า
มีร้านผลไม้นะครับ ร้านขนมปังในเบนซ์ ข้าวหลาม เราจะย้ายตลาดเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ มีร้านทอดมัน ก็เข้ามาอยู่ข้างในร้านผลไม้นะครับ ขนมถ้วยก็อยู่ด้านในปลาทูห่อหมกหน้าทะลัก20 บาทนะครับ สเต็ก ลูกชิ้นเป็นเอกก็อยู่ด้านในนะครับ โดนัท กำลังเริ่มจะทอดนะครับ เกี๊ยวทรงเครื่อง น้ำลำไยนะครับน้ำลำไย ขนมหวานก็อยู่ด้านในครับนี่ ด้านข้างเราจะเปิด หมูย่างผู้ใหญ่วันนะครับ ก็จะอยู่ด้านในนะครับ ผ้าถุง ขนมตาลนะครับ ขนมตาล กุ้ยช่ายมาม้า ฮอทดอก ไม่ใช่ฮอทดอก อะไรนะ ไส้กรอกอีสาน นี่ครับ ข้าวแกงแล้วก็ขนมจีนก็จะอยู่ด้านในนะครับ ข้าวแกง10 บาท ขนมจีนจานละ20 บาทนะครับ ขนมจีนก็ผัก ไม่อั้นนะครับ นี่ครับ มีน้ำลำไย ไก่ทอดจะอยู่ด้านหน้าโกดังเลยนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านหน้านี่โอ้ทำหลังคา ใหม่ เปิด ด้านหน้านะ เปิดด้านหน้า นะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าโกดังพี่ญานะครับ ส่วนน้ำพริก ก็ จะย้ายเข้าไปอยู่ในห้องแอร์นะครับ พี่ญาทำห้องแอร์อยู่ด้านในนะครับ เชิญนะครับ เชิญลูกค้านะครับ เชิญลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่จะมา เที่ยวที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ ของกินมากมายนะครับ ทางโกดังพี่ญาคนรุมก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ ความสะดวกสบายให้ลูกค้านะครับ แปลกหูแปลกตานะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์วันที่ 23 พฤศจิกายนปี 67 นะครับ โอเคนะครับตะเวนแดก Channel ก็ขออัปเดตที่โกดังพี่ญาคนรุมไว้ ขอคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับ